สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับคลิปนี้คลิปดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับขอขอบคุณมาในโอกาสที่นี้ด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎครับราศีธาตุน้ำสัญลักษณ์ก็คือ ปูหรือสัตว์น้ำนะชาวลัคนาราศีกรกฎเขาเรียกว่าอัมพุราศีนะราศีสัตว์น้ำนะ กรกฎมังกรมีนเนี่ยสามราศีนะอัมพุราศีอัมพุพลจุนแจ้งสี่สถานพุทธสุขชีววานส่งสร้อยอีกจันประภัยพานรุจิเลศคุณนี้แสดงใช่น้อยยศนั้นถึงภรรยาอ่า แล้วก็มี จุดต่างๆมากมายนะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะเอาภาพรวมก่อนนะ ดาวเสาร์นะดาวเสาร์เนี่ยดาวเจ้าเรือนปัตตนิหรือว่าคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าเนี่ยเป็นเกษตรมีความมั่นคงนะการเจรจาติดต่อหรือแม้แต่เรื่องของเอ่อคู่ครองอะไรอย่างเงี้ยก็ เป็นจังหวะที่จะได้เจอ ทีนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ครองปัตตนิเนี่ยมาเล็งลัคนาเนี่ย มีตำแหน่งเป็นพินทุบาทพูดง่ายว่ามันมีทั้งดีทั้งเสีย ดีคือดาวปัตตนิเป็นเกษตรมั่นคง เสียก็คือพินทุบาทพินทุบาทก็ จะแสดงผลเสียในเรื่องของความเครียด ความผิดหวังไม่ได้ดั่งใจนะเสาเพ่งเล็งลักและอสุรา อย่างเงี้ย นะครับ โบราณเขาบอกว่าโทษแท้ประเหินหินประเหินหินก็คือแบกหินน่ะก็คือความเครียดภาระ หนักนะ อันนี้เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า เลี่ยงไม่ได้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเพราะว่าอย่างที่บอกคู่แท้คือดาวเสาร์นะ เป็นคู่ของเราฉะนั้นเมื่อเป็นเกษตรเนี่ยก็ต้องบอกว่าอ่ะดีไว้ก่อนแต่ทีนี้มันมีความเป็นพินทุบาทด้วย นั่นก็คือคุณก็จะเจอคู่ครอง เจอเพื่อนแท้เจอคู่ค้าอะไรที่ดีแต่มาด้วยเขาเรียกว่า นำภาระนำความคิดความเครียดเนี่ย เข้ามาสู่เราด้วย นะครับ แต่ก็ต้องถือว่าดีไว้ก่อนแหละนะถือว่าดีไว้ก่อนนะ นอกจากดาวพระเสาร์แล้วเนี่ยยังมีดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเนี่ยนะก็คือเป็นดาวโชคลาภประจำปีเข้าเรือนดีก็ย่อมต้องดีทีนี้ดาวพฤหัสเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศี มังกรเนี่ยตั้งแต่สิบสี่พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับโคจรมาอยู่ ตรงนี้ก็ถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมดาวพฤหัสเล็งลักษณ์นี่ก็ให้คุณ นะ การแก้ปัญหานะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นตัวแทนเจ้าเรือนอรินะเป็นเจ้าเรือนสุภะสุภะคือความรุ่งเรืองเมื่อดาวพฤหัสโคจรมาเล็งลักเนี่ยตำแหน่งหน้าที่การงาน เรื่องความเป็นผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่สนับสนุนเนี่ยช่วยเหลือเนี่ย ดีครับไม่ต้องกลัวนะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะ เหมือนมีภาระให้ท่านต้องรับผิดชอบไงนะพฤหัสกับเสาร์มาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นลักษณะนี้นะเป็นลักษณะนี้ก็คือ หน้าที่การงานดีขึ้น ตำแหน่งแห่งหนดีขึ้น แต่มาพร้อมด้วยความรับผิดชอบที่มากขึ้น อ่าเหมือนกันนะครับเหมือนกันก็ ก็ถือว่าดีนะดาวพฤหัสอยู่ตรงเนี้ยคือเป็นตำแหน่งนิจนะตรงข้ามกับอุดแต่นิจเนี่ยเขาเรียกว่านิจจะพังคะก็คือดีในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของที่ดิน เนี่ยถ้าเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยลัคนากรกฎจะดีจะโชคดีนะและที่สำคัญเนี่ยในเดือนในปีนี้นอกจากดาวเสาร์เนี่ย ยังมีพระราหูพระราหูนี่มาจากเรือนมรณะเป็นเจ้าเรือนมรณะ มรณะมาอยู่ลาภะนะและอยู่ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉะนั้น มีเกณฑ์ได้เรื่องมรดก ได้โชคลาภ จากมรดก หรือสิ่งที่เสียไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเงินประกันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยทิศทาง ดีนะครับ และดาวเจ้าเรือนลาภะเองเนี่ยเข้าสู่มรณะเห็นไหมมันเป็นเกษตรสลับเรือนนะฉะนั้นว่าถือว่าค่อนข้างโอเคลาภะมรณะเนี่ยอาจจะแบบเขาเรียกว่าโชคลาภเนี่ยต้องมาจากทางไกลเดินทางไกล นะหรือจากบัมพบุรุษ เนี่ยแล้ว ศุกร์อยู่เรือนราหูราหูอยู่เรือนศุกร์ สลับเรือนเกษตรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเกษตรทั้งสองเรือนนะครับ ดาวการเงินของท่านคือดาวอาทิตย์สิบสามกุมภาดาวอาทิตย์โคจรย้ายเข้าสู่ราศีกุมภพมรณะ ลักษณะนี้มันจะเป็นลักษณะของการหมุนเวียนในเรื่องของเงินทองบางทีลักษณะของการลงทุนนะ จ่ายไป ใช้ไปลงทุนไปแล้วก็ได้วนเวียนกลับมานะจะเป็นลักษณะนี้ฉะนั้น ก็ไม่ต้องกลัวนะคือดาวการเงินตกมรณะต้องบอกว่าหนึ่งมันมีรายจ่ายแน่นอน มีการใช้จ่ายเงินแน่นอนนะครับ ดาวอาทิตย์คือเจ้าเรือนกระดุมพระเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองไปอยู่ภพมรณะเนี่ยไปแน่นอน แต่ไปแล้วไปไหน ไปอยู่กับดาวโชคลาภ ไปอยู่กับดาวโชคลาภ พระศุกร์เนี่ยจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมเนี่ย วันที่ยี่สิบสามกุมภาอาทิตย์มาก่อนนะเนี่ยเห็นไหม ดาวการเงินมาวันที่สิบสาม ส่วนดาวโชคลาภมาวันที่ ยี่สิบสาม นะดาวศุกร์นอกจากจะเป็นดาวโชคลาภแล้วยังเป็นดาวเกี่ยวกับหลักทรัพย์ พันธุครอบครัวอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะเข้ามาอยู่ตรงนี้ เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์ก็เป็นคู่สมพลกัน อ่าเมื่อเป็นคู่สมพลก็แสดงผลดีนะครับและแสดงผลดียังไงก็ดาวเจ้าเรือนมรณะก็มาอยู่ในภพลาภะ นะมาอยู่ในภพลาภะนั้นเช่นอันนี้ก็ต้องบอกว่า มันดีในแง่ของผลลัพธ์ เข้าใจไหมอ่าเหตุเนี่ยมีเรื่องต้องจ่ายเงินมีเรื่องต้องเสียเงินมีเรื่องต้องสูญเสียอันนี้ก็ต้องบอกเผื่อไว้นะครับ บางคนอาจจะเป็นการ ขายทรัพย์สิน ขายบ้านขายรถ นะ และได้ก็วนเวียนกลับมาเป็นเงินนี่ก็เป็นไปได้นะทีนี้ แต่ละคนแต่ละรายละเอียดเนี่ย ขายบ้านขายรถเนี่ยนะ ขายที่ดินพวกนี้นะมันมีสองความหมาย <laughs> คือหนึ่งคนที่เขาอยากขายนี่ก็ต้องบอกว่าดีนะเพราะว่าขายได้แล้วนำเงินมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้จ่ายหรือขายแล้วได้กำไร นี่ก็ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยต้องขายเพราะว่าเขาเรียกว่าจำเป็นต้องขายเพราะ ไม่มีเงินแล้วเลยต้องขายทรัพย์สินอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องบอกมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะแต่ทิศทางมันจะเป็นลักษณะนี้ ฉะนั้น อะไรมาตัดสินว่าดีหรือไม่ดีอันนี้ต้องบอกว่าพื้นดวงเดิมครับ พื้นดวงเดิมของท่านว่าดาวพวกราหูดาวอาทิตย์ดาวศุกร์เนี่ย ในพื้นดวงกำเนิดอยู่ภพดีหรือไม่ดีถ้าอยู่ในภพดีลักษณะมันก็จะออกมาดีนะก็คือบางคนเนี่ยทำอาชีพเกี่ยวกับอสังหาในหน้า อะไรอย่างนี้อยู่แล้วหรือทำธุรกิจ อะไรแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย อันนี้มันก็คือดี เพราะว่าขายแล้วได้กำไรขายแล้วได้เงินแต่บางคนเนี่ยขายเพื่อ พูดง่ายๆว่าเพื่อรักษา ในส่วนอื่นไว้ นะบางคนไม่ไม่มีเงินแล้วต้องขายเอาง่ายๆแปลว่าขายสมบัติกินอะไรเงี้ยนะมันก็ออกมาในทางที่ไม่ดีนี่ก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงเดิมนะแต่ลักษณะ การโคจรของดวงดาวมันบ่งบอกในเรื่องนี้ มันบ่งบอกในเรื่องนี้ นะเพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะไปอยู่ในภพมรณะเนี่ยเนี่ยมันก็คือมันต้องเสียเสียแล้วกลับมากลับกลับมาอยู่ตรงนี้ได้ และที่บอกว่าถ้าใครทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทำงานเกี่ยวกับ นายหน้า อะไรพวกนี้ หรือเป็นเจ้าของกิจการหรือว่ามีทรัพย์สินสมบัติพวกอสังหานี้มากมายพวกนี้ ขายได้ เพราะดาวอังคาร ดาวพระอังคารคือดาวเจ้าเรือนกัมมะแล้วก็เดือนเจ้าเรือนปุตตะปุตตะคือการลงทุนแปลว่าโครงการต่างๆนะแปลว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆสิ่งใหม่ๆหรืออะไรที่มันอ่อนเยาว์หรือเด็กๆบุตรบริวารพวกนี้ ดาวอังคารอีกเรือนหนึ่งครองภพกัมมะการงานครับ เห็นไหมคือถ้าเป็นการงานที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มันก็จะส่งผลในแง่ดีนะในลักษณะของความสัมพันธ์ของดวงดาว ดาวเจ้าเรือนกัมมะเข้าสู่ภพลาภะกัมมะลาภะปุตตะลาภะปุตตะลาภะเนี่ยลงทุนแล้วได้โชคลาภ กัมมะก็คือทำงานแล้วได้โชคลาภเห็นไหม ทิศทางดาวมันไปทางนี้มันถือว่าค่อนข้างโอเคนะมันถือว่าค่อนข้างโอเคดาวอังคารอยู่ตรงนี้เป็นประแต่ก็เป็นราชาโชคด้วยแล้วดาวอังคารเข้าสู่เรือนศุกร์ เขาเรียกว่าเรือนคู่มิตรนะเมื่อเป็นมิตรก็บ่มีโทษแถลงพันแถมดาวอังคาร ก็ยังเป็นคู่ธาตุกับพระราหูด้วย อ่าฉะนั้นก็ไม่ธรรมดาแล้วโดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ราหูกับศุกร์เขาเป็นเกษตรสลับเรือนกันอยู่ ฉะนั้นทิศทางเนี่ยดีมากกว่าเสีย ดีมากกว่าเสียนะพูดง่ายๆว่าเนี่ยโชคลาภมรดกการเงินการลงทุนการงานเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนลาภะ แล้วมันก็สลับเรือนกับตรงเนี้ยเกี่ยวกับมรณะคือมีเกณฑ์การหมุนเวียนมีเกณฑ์การ ขายไปได้เงินมา หรือใครที่ทำธุรกิจแนวๆเนี้ยจะได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่ นะครับแต่นี้ก็ต้องทายเผื่อไว้สำหรับ ท่านที่อาจจะเขาเรียกว่าดวงชะตาเนี่ยพื้นดวงเดิมเนี่ยถ้าเป็นไปในทางที่ไม่ค่อยดีเนี่ย มันมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเออเราต้องขายสินทรัพย์ออกไปเพื่อเขาเรียกว่าเพื่อประคองตัวเองไปก่อนจะเป็นลักษณะนี้นะครับโดยทิศทางเนี่ยแล้วเนี่ยจะไม่เครียดได้ไงดาวเสาร์เล็งอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วแต่มันก็ดีในเรื่องของการติดต่อเจรจาค้าขายนะครับเนี่ยพฤหัสกับเสาร์เปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง ใครที่ ยังไม่มีคู่ครองก็มีโอกาสได้เจอส่วนใครที่มีคู่ครองแล้วอันนี้ก็ต้องแนะนำว่าให้ประคับประคองและใจเย็นๆกันสักนิดนึงนะใจเย็นๆกันไปก่อนเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยบางทีมันเครียดมันเครียดแบบไม่มีสาเหตุ มันเครียดแบบไม่มีสาเหตุบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆมันมี การกระทบกระทั่งกันได้นะครับก็ต้องก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง อ่ะ เป็นลักษณะนี้นะในเดือนนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะมองดูแล้วเนี่ย ดูเผินๆเหมือนจะไม่ดีแต่จริงๆมันดีนะดาวการเงินตกมรณะดาวลาภะตกมรณะดาวพันธุตกมรณะ แม่แต่มรณะแล้วไปลาภะแล้วลาภะก็สลับมามรณะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเกษตรฉะนั้นมันลักษณะเป็นการหมุนเวียนเรื่องของโชคลาภ หมุนเวียนเรื่องเงินทอง นะ ลงทุนนอกจากเรื่องของอสังหาเรื่องอะไรเนี่ยการลงทุนในเรื่องของ เอ่อ หุ้นหรือธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ย มันก็พอไปได้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะทิศทางดีครับนะดาวอังคารจะย้ายมาวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ไล่ๆกันเลยดาวศุกร์ย้ายมานี่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ดาวอังคารย้ายมานี่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเป็นจังหวะที่โอเคสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเดือนนี้มีมีได้ลุ้นนะได้ลุ้นในเรื่องต่างๆเยอะในเรื่องของธุรกิจการทำงานในเรื่องของโชคลาภหรืออะไรต่างๆนานานะแต่เน้นในเรื่องของงานเสียมากกว่านะไอ้โชคลาภลอยหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมัน เขาเรียกว่าจะไปหวังพึ่งแบบเต็มร้อยก็ไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่า ใครที่เขาเรียกว่า มีลุ้นกับเรื่องพวกนี้นะ คือมรณะลาภะเนี่ยก็ต้องบอกว่าบางทีเราต้องไปหาอะไรที่มันเก่าๆนะ <laughs> เช่นการตีความ เลขเด็ดหรืออะไรพวกนี้นะก็ต้องไปสถานที่ที่เก่าๆ ไปสถานที่ที่โบราณโบราณหรือไม่อาจจะเอา ตัวเลขจาก บ้านเก่าเคยเคยอยู่บ้านไหนมารถคันเก่าทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยลักษณะนี้นะมันก็ออกมาเป็นเรื่องของโชคลาภได้เหมือนกันสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพโอ้ดาวเสาร์เนี่ยให้ระวังเรื่องความเครียดไว้ก่อนนะแต่ดาวพฤหัสโคจรมาเล็งลักเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแหละนะ ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะไม่ต้องกลัวก็คือ มันจะมีความอึดถึกทนแข็งแรงแต่มันก็เขาเรียกว่าอะไรยังไม่สดใสอะนะแต่เรื่องโรคร้ายอะไรต่างๆนานาเนี่ยดูแล้วไม่ไม่มีปัญหาเพราะว่าดาวเจ้าเรือนลาภะคือราหูไม่อยู่ในภพมรณะและอยู่ยาวถึงปีหกห้าดังนั้นก็วางใจได้ครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย ดีครับเรื่องโชคลาภแต่ว่าลักษณะ การเงินการงานต้องมีการเคลื่อนไหวหมุนเวียนซะหน่อยนะครับ เคลื่อนไหวหมุนเวียนแล้วก็จะดีต่อดวงชะตานะเรียกว่า มันต้องไปอ่ะมันต้องขยับขยายนะเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะและจะดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามไว้ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ